สวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับครูแบงค์นะครับผมในคาบสุดท้ายในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในน่าจะเป็น คาบสุดท้ายแล้วนะของบทที่3นะครับผมก่อนที่เราจะไปเผชิญโชคกับ ในเรื่องต่อไปนะครับผมวันนี้เราก็จะสบายๆนะผมทำ2ข้อก็พอ2ข้อที่เหลือก็จะมีข้อ6กับข้อ7นะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับปึ้ง ในส่วนตรงนี้นะครับผมข้อ6เนี่ยเขาบอกว่าให้เราแสดงวิธีทำแต่ด้วยความที่ว่าข้อ6เนี่ยมันมีอยู่ข้อเดียวเนาะถ้าเกิดครูแบงค์ทำให้ดูมันก็จะเหมือนการเฉลยนะครับผมซึ่งทีนี้ครูแบงค์ก็เลยทำโจทย์ที่มีความใกล้เคียงกันที่สุดนะครับผมในข้อนี้ก็คือเขาบอกว่าครูมอเนี่ยจ่ายค่าไฟเนี่ยครับผมเดือนละ 1,465 บาทเป็นเวลา1ปีนะครับผมครูมอจะต้องจ่ายค่าไฟเนี่ยครับผมทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่บาท นะครับผม ขั้นแรกเลยก่อนเลยเห็นไหมว่าเขาให้อะไรมาเราไม่เหมือนกันเขาบอกว่าครูมอนเนี่ยจ่ายค่าไฟเดือนละใช่ไหม เนี่ยค่าไฟเดือนละแต่ จ่ายเป็นเวลาเท่าไหร่ นะครับผมจ่ายเป็นเวลา1ปีนะครับผมจ่ายเป็นเวลา1ปีเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เราทำตรงๆนะเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่บาทนะครับผมประมาณกี่บาทแสดงว่าข้อนี้เราจำเป็นที่จะต้องใช้ค่าประมาณเข้ามาแน่ๆเลยแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมเราก็จำเป็นที่ จะต้องนะครับผมจะต้องไปแปลงค่าเขาซะก่อนก็คือเนี่ยอันนี้เขาถามเป็นเดือนเขาให้รายละเอียดของเรามาเนี่ยเป็นเดือนใช่ไหมแต่ระยะเวลาที่ครูมอนจ่ายนะครับผมดันจ่ายเป็นปีซะงั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็ต้องมาแปลงก่อนว่า1ปีเนี่ยมีทั้งหมดกี่เดือนเพื่อให้หน่วยเขาตรงกันเนาะเพราะถ้าเกิดหน่วยไม่ตรงกันเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับผม เนาะอันนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่12เดือนใช่ไหมครับ12เดือนเนาะ นะครับผม12เดือนแล้วเราลองประมาณเราลองคิดเล่นๆดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าลืมไปก่อนนะครับผม สมมุติว่าอันเนี้ยครูมอนจ่ายครูแบงค์เปลี่ยนโจทย์นะลืมมันไปก่อนนะครับผมว่าตอนเนี้ยเรากำลังจะหาว่ามันใช้วิธีการทำอะไรบวกลบคูณหารลองคิดเล่นๆอย่างนี้ก็ได้ครับผมว่าครูมอนเนี่ยจ่ายค่าไฟเดือนละ5บาท นะครับผม5บาท จ่ายทั้งหมด12เดือนเป็นเงินกี่บาทนะครับผม5บาทอาจจะดูเยอะไปเอาเปลี่ยนใหม่นะครับผมจ่ายค่าไฟเนี่ยครับผม จ่ายค่าไฟเดือนละ1บาทก็ได้เดือนละ1บาทนะครับผมจ่ายทั้งหมด12เดือน นะครับผมครูมอนต้องจ่ายค่าไฟทั้งหมดเนี่ยกี่บาท นะครับผมก็คือ12บาทใช่ไหมแต่นั่นด้วยราคาก็คือการที่เราเอา1บวก1บวก1บวก1แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงเท่าไหร่เอ่ย จนถึง12ครั้งนั่นเองเราก็ได้เป็นเงินทั้งหมด12บาทแต่ว่าครูมอนเนี่ยใช่การจ่ายเงิน แค่บาทเดียวหรือเปล่าเปล่านะครับผมครูมอนจ่ายเงินเนี่ย ทั้งหมด 1,465 บาทเราก็ต้องบวก 1,465 บาท ไป ทั้งหมด12ครั้งนะครับผมแต่ด้วยความโชคดี เราเนี่ยครับผมเรารู้อยู่แล้วว่าบวกกันเนี่ยก็คือบวกกันเป็นทบๆอย่างนี้ใช่ไหมมันสามารถเขียนในอีกรูปหนึ่งได้ก็คือการคูณก็เอาตัวเนี้ยนะครับผมคูณกับอะไร นะครับผมคูณกับ12นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเรารู้แล้วทีนี้เราก็ได้แล้วว่าเป็นวิธีการคูณต่อมาเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่บาทเพราะฉะนั้นเราจะใช้ค่าประมาณแล้วล่ะ นะครับผม การคิดให้ง่ายที่สุดนะครับเราก็ต้องประมาณหลักที่มีค่ามากที่สุดนะครับผมก็คือหลักของอะไรเอ่ย หลักของอะไรเดี๋ยวครูแบงค์ไฮไลท์ให้เพื่อที่เราจะได้เข้าใจกัน นี่เขาบอกว่าประมาณใช่ไหมนะครับผมประมาณเราจะเลือกประมาณไหนล่ะเราจะเลือกประมาณ12หรือว่าเราจะเลือกประมาณหลักพัน เลือกประมาณหลักพันดีกว่านะครับผมเพราะว่าตัวเลขมันจะได้ออกมาเป็นตัวเลขกลมๆแล้วมันจะได้ดู คูณกันง่ายๆนะครับผมในที่นี้ครูแบงก์ก็เขียน SOL solution ขึ้นมานะครับผมแล้วก็บอกว่าครูมอเนี่ยจ่ายค่าไฟนะครับผมเดือนละ 1,500 บาทนะครับผมก็คือครูแบงก์ประมาณค่าหลักนี้ไปเลยครูแบงก์ประมาณค่าหลักร้อยนะครับผม นี่ครูแบงก์ประมาณค่าหลักร้อยนะครับ ปุ๊บแล้วเราก็ไปดูว่า ไอ้หลักร้อยของเราเนี่ย จริงๆนักเรียนคนอื่นสามารถประมาณค่าหลักอื่นก็ได้นะครับแต่ครูแบงค์อยากประมาณค่าหลักร้อยเฉยๆนะครับผม หลักร้อยใช่ไหมครับอันนี้4ใช่ไหม เนี่ย4 อยู่หลักร้อยใช่ไหมครับครูแบงค์ก็ไปดูเพื่อนข้างหลังเขาคือเลข6 6เนี่ยปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นจาก4ปัดขึ้นก็จะกลายเป็น5ก็จะกลายเป็น 1,500 บาทนะครับผมคูณอยู่กับ12นะครับผมก็จะได้เงินประมาณทั้งหมด 18,000 บาทนะครับผมประมาณนี้เนาะการบ้านของเรานี่ก็จะ เป็นอะไรที่ดูคล้ายๆกันนะครับผมเป็นอะไรที่ดูคล้ายๆกันนะครับผมสามารถเอาไป ประยุกต์ใช้ได้นะครับผมต่อมาข้อ7นะครับผมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำตามขั้นตอนต่อไปนี้นะครับผมก็คือ1เลยเขียนสัญลักษณ์และหาคำตอบโดยการประมาณค่า2นะครับผมเป็นการแสดงวิธีทำเหมือนเดิมครับผมครูแบงก์ก็แสดงก็ทำโจทย์ที่ดูมีความคล้ายกันขึ้นมานะครับก็คือชาวสวนเนี่ยครับผมมีส้มอยู่ทั้งหมด 1,250 ผลนะครับผมแบ่งขายให้พ่อค้า5รายรายละเท่าๆกัน นะครับผมพ่อค้าจะ ขายส้มนะครับผมพ่อค้าจะได้ส้มนะครับผมไม่ใช่มะนาวอันนี้ครูแบงค์น่าจะพิมพ์ผิดนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นอันนี้เป็นส้มนะครับผมได้ส้มนะครับผมคนละเท่าไหร่ นะครับผมได้ส้มคนละเท่าไหร่ อันนี้ เราค่อยๆวิเคราะห์โจทย์กันไปก่อนเพราะว่าการที่เราจะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์ในขั้นที่1ได้เนี่ยเราก็ต้องรู้กันว่ามันเป็นวิธีการอะไรบวกลบคูณหารนะครับผมให้เราลองสังเกต ตัวนี้ดูนะครับผมคำว่าแบ่งเนี่ยครับผม แบ่ง แบ่งเนี่ย ลักษณะของการโดนแบ่งเนี่ยครับผมสมมติว่าเรามีขนมเราแบ่งให้เพื่อนนะครับผมขนมของที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะมีมากขึ้นหรือมันจะลดลง มันจะลดลงนะครับผมลดลงเนี่ยมันก็เป็นจากบวกลบคูณหารมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่4วิธีใช่ไหมครับมันก็จะเหลือแค่2วิธีนั่นก็คือลบกับหารนั่นเองเพราะว่าลบกับหารเนี่ยมันทำให้จำนวนน้อยลงนะครับผม พอเราแบ่งเสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาดูโฟกัสคำนี้อยู่คำนี้คำหนึ่งคำว่าเท่าเท่ากันนะครับผมคำว่าเท่าเท่ากันแบ่งเท่าเท่ากันเนี่ยนะครับผมเป็นลบได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับผมใช้วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเป็นหารนั่นเองนะครับผมเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์นี่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับเขียนโดยการประมาณนะครับผมนั่นแปลว่าเราจำเป็นที่จะต้องประมาณค่าเหมือนเดิมครับผมเวลาเราจะประมาณค่าให้ดูน้อยที่สุดเลยนะครับผม ประมาณค่าให้ดูง่ายที่สุดก็คือประมาณค่าตัวเลขที่มีค่า มากๆนะครับผม เราจะไปประมาณค่า5ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า5เนี่ย เรียกว่ามันเป็นหลักหน่วยเนาะเราจะประมาณค่าหลักหน่วยไม่ได้นะครับ เราเริ่มประมาณค่าตั้งแต่หลัก10เป็นต้นไป ต่อมาเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับผมโดยการประมาณค่าออกมาก็คืออันเนี้ยในที่นี้ครูแบงค์ประมาณค่าของ นี่นะครับประมาณค่าหลักร้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับผมประมาณค่าหลักร้อยก็คือของเลข2เนาะเสร็จแล้วครูแบงค์ก็ไปดูว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยครับผมเลขข้างหลังเขาก็คือ5ใช่ไหมตัวนี้5เนี่ยปัดขึ้นหรือปัดลงปัดขึ้นนะครับผมจาก 1,250 ถ้าปัดขึ้นไปแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น 1,300 1,300 หาร5นี่ครูแบงค์แอบคิดมาแล้วว่ามันได้260นั่นเองนะครับผมได้260นั่นเอง นะครับทีนี้เมื่อเราหาคำตอบโดยการประมาณค่าได้แล้วนะครับเราก็ไปแสดงวิธีทำโดยใช้ตัวเลขจริงๆนะครับผมโดยใช้ตัวเลขจริงๆอันนี้ครูแบงค์ก็เขียนขึ้นมาเลยว่าชาวสวนเนี่ยมีส้มอยู่เท่านี้นะครับผมแบ่งให้พ่อค้าจำนวน5รายนะครับผมเพราะฉะนั้นพ่อค้าจะได้ส้มนะครับผมไม่ใช่มะนาว อันนี้ต้องเป็นส้มนะ นะครับผมพ่อค้าเนี่ยจะได้ส้มอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ครูแบงก์ก็คิดมาให้แล้วเหมือนกันนะครับผมก็คือ250นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ตอบไปเลยนะครับผมว่าพ่อค้าเนี่ยครับผมได้ มะนาวนะครับผมคนละ250ผลนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับแบบฝึกหัดท้ายบททั้ง7ข้อนะครับผมก็ถ้าเกิดใครมีคำถามใดๆก็สามารถทักไลน์ถามครูแบงค์ได้หลัง intro นี้มีช่องทางติดต่อของครูแบงค์อยู่นะครับหรือใคร สะดวกยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้ครูแบงค์ด้วยนะครับผมตอนวันนี้ครูแบงค์ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย